ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรหลังบ้านอากาศก็ร้อนร้อนค่ะ แต่ครูมานิตบอยันค่ะ ทำอะไรคะครูมานิต มาเดินดูค่ะเดินดูงานนะคะของครูมานิตกันนะคะ ทึมทึมแทนแทน นี่ค่ะครูมานิตหมวกไม่ใส่หน้าก็ดำนะคะ แทนแทน
เก็บแฟงไปช่วยงานศพแม่เพื่อน
อ๋อโอเค ทำบุญเนาะวันนี้
เท่าไรแม่เอา
เอามาเลยค่ะจัดเต็มมาเลยค่ะคุณพ่อขา นี่นะคะจรึบจรึบจรึบ
ลูกกระดอนนี้นะ
ลูกอ่อนๆค่ะเอาเป็นลูกอ่อนๆกำลังอร่อยค่ะจรึบจรึบจรึบตรึบครึบตรึบอันนี้แฟงออกลูกค่ะออกลูกเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะตรึบตรึบตรึบยอดมันค่ะ ตัวนี้ก็ เมื่อกี้นี่เราผ่านอะไรคะผ่านข้าวโพดค่ะเดี๋ยวแอบไปดูข้าวโพดก่อนให้เขาเก็บไปค่ะเราก็มีหน้าที่ถ่ายวิดีโอไปค่ะนี่นะคะข้าวโพด ยาวอยู่นะคะปลอดสารค่ะสวยเพราะว่าอากาศมันเย็นแมลงยังไม่ลงค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ก็เป็น
ยังไม่ผสมยาสูบเหล้าขาว
อ๋อเป็นสูต
ฉีด นี่
รในการเร่งผลเร่งดอกก็คือยาสูบเหล้าขาวอะไรอีกนะพ่อ
คนในฆ่านอน นายซีสไลด์
M100 ซันไลอะไรประมาณนี้แหละดูจาก YouTube เอาค่ะยังไม่ทำค่ะแต่ก็ยังไม่ทำก็ยังสวยอยู่นะคะแต่ยังไงก็ต้องป้องกันเพราะว่าเดี๋ยวแมลงลงแล้วจะยากลำบากแก้ยากค่ะ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บนี่นะคะกำลังเก็บไปช่วยงานศพค่ะทำบุญงานศพดีกว่า ขายก็ขายนะคะเพื่อนๆทำบุญก็ทำค่ะ นี่เป็นถั่วนะคะ ถั่วนี้เก็บแบบเก็บขายเยอะมาก
หมดรุ่นแล้ว
หมดรุ่นแล้วเริ่มเก่าเริ่มแก่แล้วค่ะแต่ว่ามันก็ยังมีให้เก็บให้กินอยู่นะคะอันนี้กินได้เลยค่ะว่าปลอดสารเหมือนกันค่ะอันนี้เก็บเมื่อเช้าไปจิ้มน้ำพริกเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นมะละกอของเรา ปลูกทำเนินๆแล้วก็ติดสปริงเกอร์นี่ไม่ใช่อะไรนะคะแอบอยากปลูกทุเรียน เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะตายค่ะไม่รอดค่ะต้องมีความรู้ดีๆค่ะถึงจะปลูกรอดนะคะเราก็เลยเปลี่ยนแนวค่ะ เป็น ไม้ยางค่ะ
นาเติมพริก
แล้วก็
ไม่มันก็
มะละกอค่ะ และก็ ฟักค่ะฟักปีนมะละกอค่ะอันนี้นะคะ ฟักค่ะมะละกอก็เริ่มออกลูกแล้วค่ะทุกคนจ๋า เอ้ยนี่ลูกดกเลยค่ะ แล้วก็ได้สปริงเกอร์เอ๊ะ อันนี้ต้นนี้กำลังจะตายแล้วนะคะ ต้นทุเรียนกำลังจะตายค่ะแต่ว่ามันออกยอดอยู่แตกแขนงอยู่นะไม่แน่นะเนี่ยอาจจะรอดต้องมาดูแลอีกทีนึงค่ะว่าจะไหวหรือเปล่า ทุเรียนบ้านสวน บ้านสวนสวรรค์บ้านนา จึ๊บจึ๊บ นี่ค่ะ อันนี้ยังดูดีอยู่นะคะ เพราะว่ามันหมดรุ่นของมันแล้วค่ะ ปึ๊บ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  นี่สวยอยู่นะคะทุกคนจ๋า แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ ปึ๊บโอ้ย้อนไปย้อนมา ตรงนี้อะไรคะแม่ ตรงนี้ก็ต้นยางเหมือนกันค่ะ ต้นมะละกอเหมือนกันค่ะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งค่ะ มังคุดค่ะ อยากจะปลูกมังคุดค่ะ โอ้นี่ค่ะ เขาเอามาโชว์แล้วค่ะ เจ้าของสวนมาเองค่ะ โชว์อันใหญ่มาก บึ้ม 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 บึ้มจริงๆค่ะ นี่ค่ะ
แล้วถ่ายแตงกวาฝั่งนี้
ไหนเนาะ เจ้าของสวนให้มาถ่ายแตงกวาค่ะ แตงกวาอยู่ตรงไหน <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ต้นทุเรียนนี่สวยไหม
ไอ้แล้งก็แล้งค่ะ อัน <laughs> อยากทำสวนก็อยากค่ะ อันนี้เป็นสวนแตงกวา อ๋อเพิ่งออกดอกนะคะ แล้วก็เพิ่งเอาปุ๋ยลงค่ะ เป็นปุ๋ยคอกนะคะ ตอนนี้ก็คือเอาปุ๋ยคอกลง แต่มันเล็กๆไม่รู้จะออกลูกหรือเปล่า แต่ว่าดอกมันมีอยู่นะคะ
แม่แสดงผลงานใหม่ พริก
อ๋อ อันนี้นะคะ เรากำลังเร่งปลูกพริกค่ะ
ปลูกพริก
พริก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 ของเรา
ต้นยางนา
อันนี้น่าจะหนักค่ะวางแล้ว ยางนาค่ะ
ต้นมะละกอ
มะละกอค่ะ
ระหว่างต้นมะละกอมี
เราปลูกพืชเลี้ยงต้นทุเรียนเราให้ค่ะ
ทุเรียน
มีอยู่นะคะ ทุเรียนเรานะคะ มีกี่ต้นหรอก ตายหมดแล้ว
ไม่หวังได้รอดหรอกอย่าฝืน อย่าฝืนปลูก
ฟื้นธรรมชาติมากเลย
ปลูกอย่างอื่นปลูกพริก ปลูกพริกเสริม
อันนี้ก็ พริกของเรานะคะ อันนี้เก็บไปแล้วนะคะล็อตหนึ่ง อันนี้ก็จะเหลือแค่ต้นเล็กๆ ผลเล็กๆอย่างเดียว
นี่พริกเก็บเมื่อวาน
เก็บไปแล้วเมื่อวาน ทึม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  พื้นดินพื้นที่มันก็เยอะอยู่นะคะ แต่ก็พยายามปลูกลงอยู่ อันนี้นะคะเก็บเมื่อวานไปแล้ว
เก็บเมื่อวานได้เยอะเลยได้หนึ่งครุ
เมื่อวานไปแล้วครุหนึ่ง นี่ก็
ถั่วฝักยาวกำลังเลื้อย
ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้กำลังลูกเล็กอยู่
ถั่วฝักยาวแตงโม
มีแตงโมด้วยเหรอพ่อ
ไม่มี <laughs> ว่าจะปลูก
ขี้มั่ว อยากกินแตงโมอากาศหนาวๆเนาะ นี่ถั่วฝักยาวค่ะกำลังเลื้อยฟักทองหนูถ่ายไปแล้ว ที่กำลังเลื้อย
มีคอกวัวด้วยแต่ไม่มีวัว
วัวหายไปไหนฮะ
ตอนนี้วัวถูกเลยไปฝากกับยาย
<laughs> เราจะฝากวัวกับยายเลี้ยงค่ะ เพราะวัวถูกเมื่อไหร่ที่แพงเราก็จะเอาวัวกลับมาคืนค่ะ มีแต่คอกค่ะ มีคอกค่ะ มีฟางค่ะ เตรียมไว้ให้หมดแล้วค่ะเหลื
คอกหมูขายหมดแล้ว
อแต่วัวค่ะ หมูก็
คอก
จัดการ ถึงระยะเวลาของการขายก็ขายไปหมดแล้วค่ะ
เลือดลูกหมูข้างใน
ล็อตนี้ขาย 4ตัว ขาย4ตัว นิดๆหน่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยไปค่ะ นี่ค่ะ เขาเราเวียนหัวละ จืดจืด
แม่ต้องไปดูแฟงกลุ่ม